กับเฮานี่ล่ะ
มาคั่วขี้นะครับวันนี้ ไม่แล้วครับขี้ไม่แล้ว
จับคน
เอา
แค่นี้ยังบ่ได้อยู่เลย
เออโอ้ยจับความปะนั่น
มันยากเลย ขี้ไว้ไปนะ
ปลาเงินอ่อนๆนะครับ เนื้อดีๆไม่กินเลยกินขี้นะครับ ตีห้าห้าเลย
นี่แหละวิตามิน
ลิ้นให้แม่ตีห้าห้าเลย
สดไหมนะครับ
เออ คือรสจุดสิ
มีด โอ้นะครับน้ำที่ เป็นเนื้อแบงครับ
อ่าคนเลย
เลี้ยงงัว
ต้องยาก
เนียน พออยู่ด้วยนะ
ไข่
มีอยู่บนต้นตะไคร้อยู่แถวนี้
ตามรอยบ่าวเท้า
ต้นตะไคร้มีบ่ จังหวะ น่าที่มีอยู่อนามัยบ่มีเป็นไปบ่ได้
ตามรอยบ่าวเท้า
ให้เฮากินกับหยัง มีข้าวเหนียวอยู่ หาลูกนิมิต ตามหาลูกนิมิต
อันนี้ต้ม
ตุ่ม
บ้านพักก็มีหรือสิไปอยู่บ้านสวนพักก็ไป
ต้มมันลบต้ม
กินใส่บ่ได้
อ้าวนะครับ ก้อยนะครับ
ใส่ต้มนะ
นี่ก้อย ติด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 มัน ใส่โลหิตด้วย
น้ำมาสิน้ำอยู่ไหน
โอ้เลือดสาด
แดงต้องต้อง
หลายว่าน้ำ
พูดออกมาใช่ปะ
บ้านเขาแถม
เขาแถมมา
เราจะต้มเนื้อต่อนะฮะ
บอกยูทูบเบอร์
โอ้มันจะแตกเลยนะเอาขึ้นไปเร็ว
จากวิวแล้ว สามหมื่น
ผ่านมาสามมือสองสองนิ้ว
พ่อชูรสมาครับ
ใช่แล้วครับเดี๋ยว
มาแล้วครับ
ชูรส
ต้มเนื้อนะครับ สูตรเพียแก่ สูตรเพียแก่ของเรา
พี่แจ๊บพี่แจ๊บด้วยกันนะ
เอาซ้ำนี้เลย
เดี๋ยว
โอเค
เอา
โอ้โห
เอาตัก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 สิปรุงไหน
อืม
สิปรุงอันนี้มาตักนี่ ปรุงก้อยปรุงหรือเปล่า
ยัง
น่ะ
ขอบวงครับ
ก้อยสูตรบิ๊กป้อม รองนายกมาเห็นกินนี่
ต้มเราสูตรโจไบเดน
สูตรไหนไม่รู้ ใส่อะไรบ้างไม่รู้
ไม่รู้
แต่แต่มึงที่เบิกท่านดิ
ไม่รู้
คิดอะไรใส่ก็ใส่นั่นดิ
ใส่อะไรบ้างไม่รู้ฮะสวัสดี
อันนี้ก็ยืมเข้ามา
ยืมเอามาหมด
แล้วมันก็ยืมเข้ามา
อืม บนโซมลงจากรถประสันมาประชุมเธอเหือ
ซูมเอาที
ได้โซมบอกโอ้ย
มันจะใช้รถเก๋ง
เอาหอดผัดรับ
อันนี้เป็นนายกดิ
ไหนๆเดี๋ยวสิ
แต่เราก็คิดนอกว่าเป็นข้าวร้าน
แต่คนเกินไปนะ
ว่าบอกว่าประเทศมาฮอดได้แนวไหน